รองเท้าผู้หญิงรุ่น THE GOOD SHOE HP IWCFT0731P จาก Hush Puppies เป็นรองเท้าผ้าใบหนังแท้ที่มีความสวยหรูและสบายเท้า ด้วยการออกแบบที่เรียบหรูแต่ไม่ธรรมดา สามารถใส่ได้กับทุกสไตล์การแต่งตัว นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีบูนช่วยให้การเดินหรือวิ่งได้อย่างไม่เหนื่อย เพิ่มแรงกระตุ้นให้กับขาขณะเคลื่อนไหว และเสริมส้นรองเท้าที่ช่วยให้ผู้ใช้ดูสูงขึ้น ขาดูเรียวยาวขึ้นมีสีให้เลือกหลายสี เช่น ชมพูขาวเทา แต่ราคาค่อนข้างสูงและไม่มีไซส์ให้เลือกมาก รองเท้าผู้ชายรุ่น THE GOOD SHOE HP IHCFT0631N เป็นรองเท้าผ้าใบสีน้ำเงินตัดขอบสีฟ้าที่มีดีไซน์สปอร์ตทันสมัย ให้ลุคสบายๆ แต่ดูดีและสุภาพสามารถใส่ได้หลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการใส่ลำลองไปเที่ยวออกกำลังกายหรือไปทำงานรองเท้าผ้าใบนี้ยังมีความสะดวกสบายในการใส่ เพราะมีพื้นด้านในที่นุ่มสบายและยังใช้เทคโนโลยีบูนที่ช่วยให้การเดินหรือวิ่งได้อย่างคล่องตัว ไม่เหนื่อยเมื่อใช้ระยะยาวรองเท้าผ้าใบ Hush Puppies รุ่น THE GOOD SHOE HP IHCFT0631N ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงทนทานและคุ้มค่าเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมและรีวิวดีจากผู้ซื้อ Hush Puppies รองเท้าผู้หญิงรุ่น PWSFQ11C0B เป็นรองเท้าแตะหูหนีบสีพาสเทลที่มีเทคโนโลยี waterproof ช่วยกันน้ำได้ดีไม่ต้องกังวลเรื่องการลุยฝนหรือไปทะเลรองเท้าจะไม่เปียกและไม่ลื่นง่าย ใส่สบายไม่หลุดง่าย เหมาะกับการใส่ในวันชิลๆดีไซน์คลาสสิก match กับเสื้อผ้าได้หลากหลาย ข้อเสียคือราคาค่อนข้างสูงและไม่มีหลายขนาดให้เลือก รองเท้าผู้ชายรุ่น Ford HP 8 HCFB08C0F จาก Hush Puppies เป็นรองเท้าหนังแท้สีน้ำตาลสุดคลาสสิกที่ใส่สบายไม่กลัวน้ำและเพิ่มความหล่อให้กับผู้ใช้ เหมาะกับการใส่ไปทำงานหรือไปออกงาน เพื่อให้ดูมีสไตล์และมีบุคลิกภาพ รองเท้ามีคุณภาพสูงแต่ราคาค่อนข้างสูงและไม่มีการใช้สีอื่นนอกจากสีน้ำตาล รองเท้าผู้ชายรุ่น 4HSFB99C0A เป็นรองเท้าหนังสปอร์ตที่มีความสะดวกสบายและความทนทานสูง ด้วยการใช้เทคโนโลยี Waverflex ที่ช่วยให้รองเท้ามีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ตามการเคลื่อนไหวของเท้า รองเท้ามีดีไซน์สุดเท่ เหมาะกับการใส่ในทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานไปเที่ยวหรือไปผจญภัยในป่า เพราะรองเท้ามีความกระชับและไม่หลุดง่าย รองเท้าผลิตจากหนังแท้คุณภาพดี มีการเย็บปักถักรอบขอบให้แข็งแรง และมีการใช้สีที่สดใสแต่ไม่ซ่าเกินไป พื้นรองเท้านุ่มเบาลดการกระแทกของข้อเข็มขัดสำหรับผูกได้อย่างกระชับและไม่หลุด ข้อควรระวังคือขนาดเล็กไปหน่อย ต้องเปลี่ยนไซส์ใหญ่ขึ้นและการส่งมาช้าไปหน่อยรอนานกว่าที่บอก